อ้าวเราเราต้องยืนฝั่งนี้เพราะว่าเราต้องเป็น
อ๋อ
อ๋ออัน
คุณต้องเป็น
ครับ
นี้เป็นคน
คนร้อง
ผม
ร้องแล้วพี่เป็นคนทาย
ครับผม
โอเคโอเคโอเครู้เรื่อง
โอเคเลือกชุดที่หนึ่งสองหรือสามคะ
เลือกชุดที่นี่เหมือนรายการทีวีเลือกชุดที่เท่าไหร่ดีครับ
เออ
ฮะสามอ่ะสาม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 
สามนะ
ฮะ
โอเคชุดที่สาม
ชุดที่สาม
ทีมงานคะเดี๋ยวพี่วันนับหนึ่งสองสามแล้วจับเวลานะหนึ่งนาทีครึ่ง
ได้เลยฮะ
พร้อมนะคะ
อ่าเดี๋ยวผมขอดู
ชุดที่สามคือ
ว้าว
วู้
Are you ready
อันนี้คือว้าวคือนึกไม่ออกว่าร้องยังไง
เห็นหรือยังปังเห็นหรือยังปังเห็นหรือยัง
เดี๋ยวเดี๋ยวให้เขาตกลงกันแป๊บหนึ่งโอเคหน้าน้องปังเหมือนแบบพี่เอาผมกลับหม้อได้ไหมโลกข้างนอกวุ่นวายมากๆพร้อมไหมคะเพลงแรกนะ
ครับ
หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ
เมียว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 
บุญบั้งไฟเดือนหก
ถูกต้องค่ะ
yes
เพลงต่อไปเพลงต่อไป
ต่อไปต่อไปเร็ว
โอ้โหโอ้โห
ข้ามได้แล้วก็ค่อยมา
เสียงไม่ค่อยมีแต่ด้วยบังได้เปล่าเพลงนี้
ๆอันเนี้ย
ตามพี่เอง
เขาแกล้งคุณหรือเปล่า
จริง
เมียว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 
อ๋อ
คำอธิษฐานด้วยน้ำตา
เอ้ยเพลงต่อไปต่อไปเพลงต่อไป
yes โอ้อันนี้ง่ายเลยเมียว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 
ชอบแกล้งไม่ได้แกล้งชอบ
อีกสิบวินาทีสุดท้าย
ว้าวเมีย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 ว
อูอูอะไรนะ Wanna Be Your เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
yes
ขอปังขอปังข้อหนึ่งได้ไหม
ห้า ห้าสี่สามสองหนึ่งหมดเวลาขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
เก่งมากเก่งมากเก่งมาก
คณะกรรมการเก็บคะแนนของหนู
ฮะ
ปังอยากเล่นก่อนหรือว่า
ใช่ใครเล่นใครใครก่อน
อยากเล่นเหรอ
ผมก่อนก็ได้ครับ
ได้ครับ
ไป
งั้นน้อง เติ้ลกับ
Let's go
โอเค
น้องปังขอกำลังใจน้องปังหน่อยค่ะตอนนี้เราเหลือชุดที่หนึ่งและชุดที่สองน้องปังถามแฟนคลับของเราอยู่ในทีวีหน่อยว่าชุดไหนดีคะเดี๋ยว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 ผิดผิดคิวผิดคิวหนึ่งสองสาม
ชุดไหนดีครับ สองครับ
สอง
เดี๋ยวนะฝั่งนี้ฝั่งนี้ชูเลขหนึ่งแต่ว่าน้องปังตอบโอเคน่ารักมากชุดที่สองนะคะ
ครับโอ้ยได้ฮะ
ครับผม
โอเคฮะ
เอางั้นเหลือชุดที่หนึ่งใช่ไหมฮะเอาผมจะพยายามไม่ดูผมไม่ดู
เอา เอาเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทายให้พี่ทายให้พี่ทายให้
อ่ะให้พี่เติ้ลชูให้
โอเคโอเค
โอ้โหโอเคฮะ
พร้อมไหมคะเชียร์พร้อมนะคะนับนะ หนึ่งสองสาม
เมียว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  ไม่เป็นไร เมียวเมียวเมียว
ฟังจะได้เหรอ ใช่ไหมใช่
เมียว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 
เนี่ย
แล้วเขาถูกไหม
พูดออกมาเลยนี้
ฮอตครับฮอต
ฮอตอะไร ฮอตอะไรฮอตอะไร
ฮอตอะไร
ฮอตทูฮอต
yes
เมียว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 
กุหลาบ
เมียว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 อ่ะเอาไปเลยครับ
ปากครับ
ตบปากตบปากถูกตบปากถูก
ยาวยาวยาว
ตบปากถูกเพลงต่อไปเลยเพลงต่อไปเลย เฮ้ยเมียวดีกว่าเมียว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 
เมียวเมียวเมียว
เมียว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 
จูบปาก
สลับถูก
ดูดูดู
เพลงโอ้ย
เมียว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 
ห้า
เมียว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 
สอง
คนเดียว
ไม่ใช่
ยอมอะไรยอม
ยอมจำนวนฟ้าดินครับ
yes
อ๋อถูกเก่งมาก
ว้าว
เราจะเป็นชุดที่หนึ่งเท่านั้นนะ
ครับผม
เลือกไม่ได้แล้ว
ครับนี่ยืน
โอเค
ขอยากๆดีป่ะ
เอ้ย ยากดีป่ะ เราเราแกล้งเขาได้นะแต่ว่าอ๋อ
อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
พี่ไม่เปิดอยู่นะ
พร้อมนะคะ
พร้อมมากครับผม
ได้ไหม
คะแนนก็สูงกันมากเลยนะ
ได้
ได้ครับ
พร้อมนะฮะ
สาม
สอง
จริงๆอ่ะคนใบ้อ่ะถ้าเขาตอบไม่ได้เราเต้นได้นะตามเพลงอ่ะถ้าเพลงไหนที่แบบว่า
ได้ ได้
มีท่า
อันนี้แหละปัญหา เพราะว่าเราไม่เลย
ช่วยเขาได้
ครับผม
พร้อมนะคะ
Ready
เฟิร์นพี่พี่พี่ฝากน้องเฟิร์นขยับเข้ามาอีกนิดนึงได้ไหมคะโอเคโอเค
ครับผม
พร้อมนะคะ
พร้อมมากครับ
หนึ่ง สองสาม
เมียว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 
เมียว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 
เมียว
เธอเป็นสายตาวันนั้นคนที่เขาได้สื่อ
ถูก
ย่าย่า
ไปต่อเลยไปต่อเลยครับ เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ฟังร้องให้พี่ฟังเร็ว
เมียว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 ร้องถูกไหมเนี่ย เมียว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 
เหตุผลเหตุผล
ถูกฮะ
เมียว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 
เอ้ย
เมียว
เอ้ยเอ้ย
เอ๊ะเดินเราคุกเข่า
ถูก สลับด้วย บ้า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 เมียวเมียวเมียว
มาได้ไหม
เมียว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 
สองหนึ่ง
ใจ
ขอเสียงปรบมือให้ทั้งสามคนด้วยนะคะ